เป็นเรื่องแล้วครับ ตอนนี้ตลาดกำลังจะถูกการอัดฉีดครั้งใหญ่นะครับ นี่ไม่ใช่การซ้อมนะครับ มันคือแผนที่เขาวางเอาไว้ และตอนนี้ก็มีสัญญาณที่พร้อมกัน สี่ถึงห้า อย่างครับ ว่าสภาพคล่องหรือว่าจำนวนเงินมหาศาลเนี่ยกำลังจะถูกปล่อยออกมาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าครับคำถามก็คือเงินนี้จะไปทางไหน หุ้น ทองคำบิตคอยน์เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยเสียงผมด้วยนะช่วงนี้ป่วยๆนิดนึงนะครับ เสียงอาจจะอู้อุ้ยอี้หน่อย ต้องกราบขออภัยนะครับสำหรับผู้ฟังที่อาจจะฟังแล้วเซ็งๆนิดนึงนะครับ โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog นะครับ ผมเข้มนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่น่าจับจ้องนะครับ เพราะว่ามันคือพายุสภาพคล่องที่กำลังจะซัดเข้าตลาดเร็วๆนี้นะฮะ ต้องยอมรับว่าในช่วงตลอด สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนอย่างพวกเราค่อนข้างจะเซ็งๆเหนื่อยๆแหละนะครับ เพราะว่าเฟดเนี่ยเขาทำการดูดเงินหรือว่าทำ คิว ที Quantitative Tightening ตลอดเลยนะครับ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาตลาดมันก็อาจจะดูแบบแห้งๆเหือดๆซึมๆเซ็งๆนะครับ ตลาดเนี่ยเต็มไปด้วยความกลัว หลายคนกังวล หลายคนกลัวว่าเฮ้ยตอนนี้bull market จบแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ท่ามกลางความกลัวแบบนี้นี่แหละครับ เขาใกล้ที่จะกลับลำแบบเงียบๆโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเลยด้วยซ้ำครับ อย่างแรกเนี่ยคือในเรื่องของเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยล่าสุดประกาศแล้วนะครับที่จะหยุดการดูดเงินกลับหรือว่าหยุดทำ คิว ที นั่นเองครับ ซึ่งแค่การหยุดดูดเงินออกจากระบบเนี่ยแค่นี้ตลาดก็หายใจคล่องขึ้นเยอะแล้วครับ และสิ่งที่เขากำลังจะทำเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยเขาเรียกว่า Operation Twist แบบเงียบๆนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยก็คือ คิว อี แบบเนียนๆนั่นแหละครับ คืออย่างนี้ฮะ ในช่วงวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้เขาจะปล่อยให้หนี้อสังหาหรือว่าตัว Mortgage Backed Security เนี่ยให้มันหมดอายุไปตามปกติครับ คืออันเนี้ยคือการดึงเงินออกจากตลาดอสังหาเนาะแต่เงินที่ได้คืนมาเนี่ยเขาจะไม่ได้เก็บไว้เฉยๆครับ เขาจะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยไปซื้อตั๋วเงินคลังหรือว่าซื้อ T-bill นั่นเองครับ มันหมายความว่ายังไงครับ มันหมายความว่า เขากำลังย้ายเงินครับออกจากอสังหาเข้าไปในกระเป๋ารัฐบาล พูดง่ายๆเลยว่าคือช่วยให้รัฐบาลกู้เงินได้ถูกลง พิมพ์เงินได้ง่ายขึ้น เอาไปจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ ได้อีกนะฮะ และนี่คือการอัดฉีดในด่านแรกครับ ด่านที่สองนะครับคือการปิดของหน่วยงานรัฐบาลหรือว่า government shutdown เนี่ยที่มันจบไปแล้วเนาะก็คือกลับมา reopen เนี่ยตอนที่รัฐบาลปิดเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เงินเลยใช่ไหมฮะ มันก็จะไปกองอยู่ที่ตัวบัญชีกลางครับ หรือว่าเงินเนี่ยมันจะอยู่ที่ ที จี เอ ตัว balance เนี่ยมันสูงปรี๊ดขึ้นไปถึง แปดร้อยห้าสิบ billion นะซึ่งพอรัฐบาลเปิดเนี่ยมันก็จะทำให้เงินทั้งหมดที่ไม่ได้ใช้เนี่ยพวกเงินเดือนราชการเอ่ยนะฮะที่ค้างจ่ายอยู่นะฮะมันก็จะถูกสเปรย์กลับเข้ามาในระบบเศรษฐกิจทันทีครับเลยดูว่าเงินก้อนนี้จากที่อั้นๆมาอยู่ในช่วงเท่าไหร่สี่สิบกว่าวัน ห้าสิบกว่าวันเนาะถือว่าเป็นการ government shutdown ที่นานที่สุดนะฮะ กลับมานะครับโอเค แล้วคนพวกนี้พอได้เงินมานะครับเขาจะเอาไปทำอะไรครับเขาก็ต้องเอาไปลงทุนในกองทุน โฟร์โอวันเค เนาะกลับไปซื้อหุ้นตลาดหุ้นเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์ต่างๆเหล่านั้นเต็มๆครับและนี่คือแรงส่งที่สองครับทีนี้เดี๋ยวมาดูแรงส่งที่สามหรือว่าด่านที่สามกันนะครับอันนี้เด็ดมากครับก็คือเช็คกระตุ้นเศรษฐกิจ สองพัน ดอลลาร์เขาพยายามเรียกมันว่า เอ่อ tariff rebate นะฮะหรือว่าเงินคืนภาษีนำเข้าให้มันฟังดูดีนะฮะแต่คนวงในก็เลยดูว่ารู้ทันอยู่แล้วครับคืออย่างนี้ฮะคืออย่างนี้ครับรัฐบาลสหรัฐเนี่ยใช้เงินปีละเจ็ด trillion แต่ขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด trillion มันไม่มีเงินเหลือมาคืนหรอกครับพูดกันตามตรงนะฮะไอ้เงินสองร้อย billion ที่เขาเอามาแจกเนี่ยมันมาจากการกู้เพิ่มทั้งนั้นครับหรือว่าไอ้เงิน สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ที่เราเห็นเนี่ย โอเคแหละอาจจะฟังดูดีว่าเขาเอาเงินจากการเก็บภาษีมาจ่ายเนาะแต่อย่างที่ผมทำคลิปกันไปก่อนอันนี้คือไม่น่าจะจ่ายได้นะครับก็คือกู้มาจ่ายนั่นเองแต่ก็ ใช้เหตุผลนี้น่าจะทำให้คนแบบรู้สึกอุ่นใจขึ้นนะฮะคือเรียกได้ว่าไม่ได้ไป <coughs> สร้างหนี้อะไรเพิ่มคนก็จะได้สบายใจเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งการกู้เพิ่มของรัฐบาลเนี่ยมันคือการพิมพ์เงินดีๆนี่เองครับจำรอบที่แล้วได้ไหมฮะพอแจกเช็คปุ๊บเงินไปไหนครับเงินเข้าตลาดหุ้นเงินไปไหนครับเงินเข้าคริปโตมันก็ปั่นฟองสบู่ให้สูงขึ้นไปอีกครับและสุดท้ายเงินเฟ้อก็ระเบิดมาและนี่คือด่านที่สามนั่นเองครับด่านสุดท้ายฮะคือการเปลี่ยนตัวผู้เล่นในเฟดครับซึ่งทางทำเนียบขาวเนี่ยเขาอยากจะให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันต่ำลงอยู่แล้วครับปีหน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็น การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับเลยโดยประธานเฟดคนปัจจุบันลุงเจอโรมพาวเวลเนี่ยจะหมดอายุ หรือว่าจะหมดวาระในปีปีหน้าแล้วนะครับ ประธานเฟดสาขาแอตแลนตาบอสติกเขากำลังจะไปในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งยังมีตำแหน่งของลิซ่าคุกที่ยังไม่แน่นอนอีกนะครับมันหมายความว่าทีมใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยจะเป็น ทีมสาย ไม่ใช่สายเหี่ยวหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูแต่ถ้ามาก็น่าจะเป็นสายนกพิราบก็ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นทีมที่ชอบลดดอกเบี้ยนะครับน่าจะทำให้ถูกใจโดนัลด์ทรัมป์มากกว่านะครับโอเคก็ถือว่าทั้งหมดเนี่ยคือการปูทางไปสู่การผ่อนปรนทางการเงินแบบเต็มรูปแบบในช่วงปีหน้านั่นเองครับและเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงอะไรครับแต่ละเรื่องเนี่ยมันฟังดูเหมือนเล็กๆน้อยๆถูกต้องไหมแต่พอมันเอามารวมกันเนี่ย เรียกได้ว่า มันก็จะ เป็นเรื่องใหญ่แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหยุดทำ คิว ที นะฮะทั้งการ คิว อี แบบเนียนๆนะฮะทั้งเงินจาก Government Shutdown ที่เพิ่งเปิดไปนะฮะทั้งเช็ค สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ครับทั้งเฟดชุดใหม่ฮะนี่มันคือ perfect storm ของสภาพคล่องจริงๆครับเรียกได้ว่าโลกการเงินในอีก หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะง่ายกว่าช่วง สองถึงสาม ปีที่เราอยู่กันมาที่เรากระอ่วนกันมาด้วยซ้ำครับในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังกลัวในขณะที่หลายๆคนกำลังยอมแพ้แต่คนวงในเขาก็รู้ครับว่าพายุการเงินกำลังจะมาครับอย่างที่เขาว่ากันนะฮะว่าอย่าสู้กับเฟดแต่ครั้งนี้ต้องบอกว่าอย่าสวนทางคลื่นสภาพคล่อง เพราะว่าพวกเขากำลังปล่อยออกมาครับโอเคทีนี้ผมขอสรุปภาพโดยรวมกันสักหน่อยนะครับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือการอัดฉีดเงินหรือว่าอัดฉีดสภาพคล่องครั้งใหญ่จากสี่ทางพร้อมกันนะครับหนึ่งเนี่ยเฟดหยุดดูดเงินแล้วก็เริ่มทำ คิว อี แบบเนียนๆโดยการซื้อ T-bill ช่วยรัฐบาลพิมพ์เงินนั่นเองครับสองเนี่ย Government Shutdown เนาะจบเงินที่ค้างจ่ายมหาศาลกำลังจะทะลักเข้าสู่ระบบครับสามครับจากเช็ค สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ก็คือการ กลับเข้ามาของเม็ดเงินมหาศาลที่มีโอกาสจะปั่น หรือว่าทำให้หุ้นต่างๆ bubble ขึ้นไปอีกนะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นในช่วงโควิดแล้วนั่นเองครับสี่ครับคือการเปลี่ยนทีมบริหารของเฟดทั้งหมดครับคือเอาทีมที่ชอบการลดดอกเบี้ยหรือเป็นสายนกพิราบ มานะครับในปีปีหน้านะครับและทั้งหมดนี้ มันกำลังจะเปลี่ยนเกมในช่วง หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า ตอนที่ทุกคนกลัวว่าตลาดตอนนี้กำลังจะมีปัญหานะครับแต่สิ่งถึงนี้ที่กำลังมามันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนยิ้มได้ ถ้าคุณยังอยู่ในช่วงที่มันแย่ๆกันได้นั่นเองครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับหากใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวสารคริปโตทองคำเศรษฐกิจอย่าลืมในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้วนะเครื่องมือที่ช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศคริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจหามาจากเป็นพันๆตัวส่งตรงถึงมือคุณทุกวันนะครับยังไงก็รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับสุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ